มีคนถามว่าโทรศัพท์ที่เอาใส่พาน จุดธูปสิบหกดอก ทุกคนแล้วแล้วสวดว่ายังไงหลายคนถามแบบนี้ทุกคนเวลาจุดธูปสิบหกดอกท่องนะโมสามจบ ท่องนะโมสามจบ แล้วยังไม่ต้องยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการขออโหสิกรรมนะคะหลายคนเข้าใจผิดอ่าเวลาเราจุดธูปสิบหกดอก ปุ๊บให้เราอะค่ะใช้อำนาจของเราต้องพูดว่าด้วยอำนาจของคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะคะข้าพเจ้าชื่อนี้นี้นี้ข้าพเจ้าได้นำเงินทุกทุกเนี่ยค่ะเงินทุกบาทที่ใช้ได้จริงบนโลกใบนี้นะคะเพื่อมาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกชั้นทุกภูมิเทพเทวดาทุกชั้นทุกภูมิสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกองค์ทั้งที่ข้าพเจ้ารู้จักและไม่รู้จักทั้งที่ได้กล่าวนามหรือไม่ได้กล่าวนามก็ตาม ข้าพเจ้า ขอเนี่ยค่ะนำสิ่งนี้คือพูดแต่สิ่งดีๆแบบนี้ทุกคนแบบว่าพูดเหมือนให้ท่านรู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราขอให้ท่านเปิดทางให้เงินหลั่งไหลเข้ามาในสิ่งนี้ให้ให้มาต่อยอดให้เงินให้เพิ่มพูนให้เงินเพิ่มพูนในสมุดบัญชีให้เงินเพิ่มพูนให้เงินเนี่ยที่มีแบบนี้ให้เพิ่มพูนแบบมหาศาลแล้วให้ท่านเหมือนให้ท่านรับรู้นะคะทุกคนเสร็จแล้วมือถือเราใช้ได้ปกตินะ อ่าใช่พูดแต่สิ่งดีๆไม่มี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 กำหนดว่าเอ่อขอขมากรรมส่วนเจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมได้ยังไงอันนั้นเป็นอีกอันนึงนะคะแยกให้ออกนะเราถ้าเราอยากรวยอยากให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรม เราต้องไปบอกท่านก่อนไงบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกทุกสิ่งอย่างอะว่าว่าสิ่งนี้นะที่เราต้องการหรือปรารถนา คือเราปรารถนาค่ะให้พูดตามภาษาเราเลยทุกคนให้เพิ่มพูนนะคะให้ไหลมาเทมาให้เพิ่มพูนให้แบบมีมากมายมหาศาลจนลูกเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะอ้าวเงินหนูรักเงินเงินรักหนูเรียกกันเข้ามานะคะเรียกกันเข้ามาค่ะสิบล้านร้อยล้านหนูรับได้ค่ะเรียกเข้ามานะคะแล้วหนูจะเป็นคนที่แบบสร้างบุญสร้างกุศลอะไรก็ว่าไปถ้าคุณเป็นคนบุญเนาะก็อ่าถ้าหนูก็จะพยายามสร้างบุญสร้างกุศลให้ได้มากเท่าที่หนูจะพอทำได้อะไรอย่างเงี้ยอะไรดีๆพูดไปเลยทีนี้ส่วนเวลาสวดมนต์หนึ่งบาทสวดปกติเลยค่ะทุกคนสวดปกติแผ่ส่วนบุญปกติเลยนะคะไม่มียิ่งถ้าใครมีบทสวดของนพเก้าคุณจะเห็นนะคะว่าหน้าสุดท้ายนะคะทุกคนหลายคนจะเห็นว่าหน้าสุดท้ายนะคะจะมีคำอธิษฐานบารมีเนี่ยค่ะแล้วก็เริ่มต้นเลยก่อนสวดนะคะทุกคนก่อนสวดเลยนะ ก็จะมี เนี่ยค่ะคำอธิษฐานอัญเชิญเทเทวดาและขอพรพระสองบทนี้ครอบครอบคลุมหมดเลยแล้วก็แผ่เมตตาอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแผ่เมตตาแผ่เมตตาตนเองแผ่เมตตาสรรพสัตว์อุทิศส่วนบุญกุศล ใครรู้จักชื่อเทพองค์ไหนก็กล่าวไปใครไม่รู้จักให้ใช้คำนี้นะคะ เทพเทวดาทุกชั้นทุกภูมิเทพเทวดาประจำตัวข้าพเจ้าเทพเทวดาทุกชั้นทุกภูมิหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือบูชาทั้งที่ลูกรู้จักชื่อและไม่รู้จักชื่อทั้งที่ลูกเคยกล่าวนามและไม่ได้กล่าวนามจบเลยค่ะ เพราะเราอะ เหมือนครูค่ะ เรียกชื่อเทพไม่เป็นเลยทุกคนไม่มีชื่อเทพอยู่ในหัวเลยแล้วอยู่ๆพอสวดไปสวดมาพอเดี๋ยวเราจะรู้จักเทพเองเดี๋ยวเราก็ไปได้ยินนั้นๆเดี๋ยวก็ได้ยินคนนี้พูดเดี๋ยวองค์เทพก็มาเองท่านปู่วิรูปักโขนาคราชปู่สัตตนาคานาคราชปู่อนันตะอะไรก็ว่ากันไปทุกคนแบบเยอะแบบเดี๋ยวท่านมาเองหรืออยู่ๆเราก็ไปได้ยินเพื่อนพูดแล้วเดี๋ยวก็มาเข้าสมองเราเองนะคะเป็นแบบนี้โอเคนะคะเพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรที่จะต้องเกรง ทำง่ายๆสบายๆอโหสิกรรมหลังจากที่เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้คุณแล้ว เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมองเห็นในสิ่งที่คุณปรารถนาเพราะว่าเขาเปิดทางนั่นแหละสองอย่างที่ครูให้ทำเมื่อวานจึงเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันจึงเป็นเรื่องที่ต้องทำนะคะแล้วมันจะได้ผลชัดเจนเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ทำไปจนถึงสิ้นปีแล้วมาดูกันว่าสิ่งดีมันเกิดขึ้นไหม